เก้า สาเหตุลูกร้องไห้งอแงตื่นบ่อยในตอนกลางคืนเกิดจากอะไรแม่และแม่จะดูแลลูกอย่างไรนะคะเนาะสาเหตุที่หนึ่งค่ะการถดถอยการนอนอะไรเอ่ยอะไรก่อนเกิดมาอะไรเนี่ยถดถอยการนอนคืออะไรยังไงการถดถอยทางการนอนเนี่ยค่ะแม่จะเจอว่าลูกตื่นบ่อยในตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันไม่ค่อยยอมนอนทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นนะแต่ทำไมอยู่ๆถึงมาเป็นในช่วงนี้หากเราสังเกตนะของเรานะคะเริ่มโตขึ้นที่อายุประมาณสักสามเดือนสามเดือนคุณแม่จะเจอว่าน้องค่ะแม่ลูกกินนมน้อยจังเลยแม่ลูกไม่ค่อยยอมนอนเลยเอานอนยากมากเลยแม่นะคะหลับๆตื่นๆทั้งคืนเลยเราอายุที่ประมาณสามเดือนสี่เดือนจะเจอว่าของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงจากการนอนหลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆนะคะเป็นการนอนที่เรียกว่ารูปแบบการนอนที่ดีขึ้นเนี่ยสามเดือนสี่เดือนเนี่ยค่ะถ้าเอานอนกลางวันก็จะมีความที่นอนหลับยาวได้มากกว่าตอนเบบีแรกเกิดถ้าสมมตินอนกลางวันก็จะเจอว่าอะนอนได้รอบละประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม ชั่วโมงแล้วแต่ส่วนถ้าสมมติว่าเอานอนกลางคืนคุณแม่ก็จะเจอว่าน้องเนี่ยนอนกลางคืนในแต่ละรอบเนี่ยยาวนานได้รอบละประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอ่านะคะพอลูกเขาอะค่ะเริ่มปรับรูปแบบการนอนเป็นรูปแบบการนอนที่ดีขึ้นอ่าแต่ก่อนที่รูปแบบการนอนมันจะดีขึ้นนั้นนะคะเราจะต้องผจญนะคะกับสภาวะที่เรียกว่าการถดถอยทางการนอนก่อนแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะเนาะเราก็จะเจอว่าในช่วงวัยเนี้ยนะคะลูกค่ะมีการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดคำว่าการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดหมายถึงว่าอย่างไรหมายถึงว่าลูกมีพัฒนาการนะคะเนาะที่ทำได้เพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นลูกของเรานะคะเนาะเริ่มชันคอได้ลูกของเรานะคะเริ่มที่จะกลิ้งไปกลิ้งมาได้ลูกของเราเริ่มที่จะพลิกคว่ำพลิกหงายได้ลูกของเราเริ่มที่จะนั่งได้เริ่มที่จะคลานได้เกาะยืนเกาะเดินเดินได้วิ่งได้เออในทุกๆการเติบโตของลูกเองค่ะที่มีการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดนะคะเราก็จะเจอว่าน้องนะคะมีสภาวะการนอนที่ถดถอยได้เพราะฉะนั้นคืออยากให้คุณแม่ค่ะรับรู้ไว้ว่าเออถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอว่าลูกค่ะนอนตื่นบ่อยในตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันเองก็ไม่ค่อยยอมนอนขอให้เราค่ะคิดไปในแนวทางที่ดีว่าอ่านะคะเนาะมันเป็นแนวโน้มที่ดีที่ลูกของเราค่ะจะมีพัฒนาการที่ไปอีกระดับหนึ่งเป็นพัฒนาการที่พุ่งพรวดนั่นเองแต่จะต้องบอกเลยว่าแม่พูดอย่างนี้คือเด็กทุกคนจะต้องเป็นใช่ไหมก่อนก็จะต้องบอกว่า เรื่องนี้ค่ะไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะต้องเป็นและก็ไม่ใช่สภาวะผิดปกติด้วยลูกเราอาจจะไม่เป็นอ่ะทีนี้เจอที่ช่วงอายุเท่าไหร่แม่สามารถเจอได้นะคะตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิดยันลูกของคุณแม่ค่ะเป็นวัยที่แบบเริ่มหัดเดินจนถึงประมาณสองปีได้เลยอ่ะบางคนก็คือมาเกิดที่อายุประมาณเดือนครึ่งอ่ะเดือนครึ่งก็คือเริ่มชันคอได้เวลาที่ลูกจะกินเวลาอยู่อย่างน้อยประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์พอลูกเขาเริ่มปรับตัวได้นะคะเนาะรูปแบบการนอนก็จะกลับมา smooth ดีแต่พออ่ะรอบหน้าการเจริญเติบโตเพิ่มพุ่งพรวดอีกนะคะก็จะกลับมาอีกนะทีนี้สี่เดือนคอเนี่ยชันตรงแข็งมากขึ้นดันอกพ้นพื้นได้พลิกคว่ำพลิกหงายได้อ่ะลูกนะคะสามารถที่จะมองจ้องสบตามองหน้าแม่ชัดได้เพิ่มมากขึ้นเริ่มเปล่งเสียงปาจันดมาอะไรได้หุยพัฒนาการพุ่งพรวดไปอีกหกเดือนเป็นยังไงคะเริ่มที่จะนั่งได้ ทรงตัวได้อ่าคอฉันแข็งมือหยิบจับนะคะเนาะคว้าเอาของเข้าปากได้เป็นยังไงคะพัฒนาการมีการที่แบบว่าอ่ะพุ่งพรวดอีกแล้วอ่ะการถดถอยทางการนอนก็จะกลับมาอีกค่ะคุณแม่เดือนบางคนก็คือจะเริ่มนะคะเนาะนั่งได้มั่นคงอ่านะคะเริ่มเข้าสู่ step คลานอ่าแปดเดือนเก้าเดือนเริ่มเหนี่ยวตัวเกาะยืนอ่ะก็จะเจออีกนะคะเนาะการนอนแบบถดถอยก็จะกลับมาอีกปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นยังไงปีหนึ่งเหนี่ยวตัวเกาะยืนเกาะยืนได้เกาะเดินได้แล้วก็เดินได้ <laughs> การนอนแบบถดถอยก็จะกลับมาอีกทีนี้พอปีหนึ่งเสร็จปุ๊บมาปีครึ่งปีครึ่งนะคะแล้วก็มาอีกทีหนึ่งนะคะก็คือที่อายุสองปีเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งการนอนถดถอยของลูกสามารถที่จะเจอได้หลากหลายช่วงวัยตอนกลางวันไม่ค่อยยอมนอนตอนกลางคืนก็จะหลับหลับตื่นตื่นมักจะเจอว่ามีการนอนถดถอยเกิดขึ้นควบคู่กับเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดสรุปอีกครั้งช่วงอายุที่อาจจะเจอได้ก็คือตั้งแต่เดือนครึ่งสี่เดือนหกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งปีครึ่งแล้วก็สองปีเป็นภาวะนี้ไม่ใช่ว่าจะเจอกับทุกคนนะบางคนก็ไม่เป็นเมื่อเรารู้แล้วเราจะดูแลลูกอย่างไรวิธีการดูแลลูกนะคะอันดับแรกก็ในช่วงเวลาที่การนอนถดถอยของลูกนั้นเกิดขึ้นสิ่งที่เราจะบอกคุณแม่ก็คือส่งพลังกำลังใจให้ว่าอดทนคือมันอาจจะต้องอดทนในระยะเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์พอลูกคุ้นชินนะคะเนาะกับพัฒนาการนั้นๆการนอนของเขาก็จะกลับเข้าสู่รูปแบบที่ดีได้ดังเดิมนะคะเนาะนอกจากอดทนแล้วนั่นนะคะเนาะสิ่งที่จะเน้นย้ำคุณแม่อีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพยายามรักษากิจวัตรประจำวันนะคะเนาะของลูกไว้ให้ได้เหมือนเดิมดังเดิมหมายถึงว่าอย่างไรก็คือว่าโอเคนะคะเมื่อเราอะค่ะสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนไปแล้วนะคะหากเราเจอว่าลูกค่ะนอนดึกจังเลยแม่ตื่นบ่อยตอนกลางคืนตาสว่างลุกขึ้นมาเล่นไม่ยอมนอนแม่ร้องไห้งอแงนะคะเรียกร้องความสนใจมากเลยดังนั้นถ้าลูกของเราสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนไปแล้วทั่วไปแล้วอะค่ะเราก็จะบอกคุณแม่ว่าอะงั้นก็หลังห้าโมงเย็นพยายามอย่าพาน้องไปหลับช่วงนี้นะถ้าจะงีบก็คือให้งีบก่อนห้าโมงนึกออกไหมพอถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของเราค่ะมาหลับนอนงีบเกินกว่าห้าโมงไปแล้วเหมือนเขาอะค่ะโอ้ได้นอนไปแล้วเต็มตาไปแล้วจ้ะแม่นะคะเราจะเจอปัญหาว่าพอตอนเอานอนจริงๆอะค่ะไม่ยอมนอนอ่านอนดึกอ่านะคะแล้วก็พอนอนดึกปุ๊บเป็นเต็มตามาแล้วตั้งแต่ตอนหัวค่ำโพลเพลแล้วก็อาจจะทำให้น้องค่ะตื่นขึ้นมาเล่นในตอนกลางคืนได้ร้องไห้งอแงในตอนกลางคืนได้ถ้าสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนไปแล้วถ้าเจอว่าแบบตื่นบ่อยในตอนกลางคืนลุกขึ้นมาเล่นสิ่งที่อาจจะปรับได้ก็คือว่าหลังจากห้าโมงเย็นพยายามอย่าให้น้องอะค่ะมานอนหลับในช่วงนี้แต่ถ้าสมมติโอ๊ยแม่ขยี้หูขยี้ตามากเลยทำไมเอานอนไม่ไหวแล้วอนุโลมว่านอนได้แต่ต้องไม่เกินสามสิบนาทีคือให้แค่แบบงีบพอให้น้องแบบรู้สึกว่าโอเคไม่ได้แบบหลับจนแบบเต็มอิ่มเต็มตาเนาะอ่ะครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าหลังห้าโมงแล้วพยายามนะคะอย่าให้นอนหลับไปนะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะเจอว่าแบบแม่นอนดึกจังเลยตื่นบ่อยตอนกลางคืนตื่นมาเล่นจังเลยแม่กระเบียนหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะนอกจากจะไม่พานอนตอนหัวค่ำโพลเพลแล้วนั้นพยายามเอาลูกเข้านอนนะคะให้เป็นเวลาเดิมของทุกๆวันโดยทั่วไปแล้วเราก็จะบอกคุณแม่ว่าพยายามเอาลูกเข้านอนเนาะตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ไม่เกินสามทุ่มพาน้องค่ะเข้านอนเป็นเวลาเดิมของทุกๆวันนะคะรักษาไว้ซึ่งกิจวัตรประจำวันจะทำให้ลูกค่ะรู้ว่าโอเคนะคะเนาะคือแม่จะต้องพาฉันเข้านอนในเวลานี้แหละนี้เวลาที่ลูกของเรานะคะตื่นขึ้นมากลางดึกเราจะรับมืออย่างไรเวลาที่ลูกร้องอันดับแรกค่ะอย่าเพิ่งกรูเข้าไปในทันทีเราเข้าไปดูใกล้ๆแล้วเราประเมินดูก่อนว่าน้องเนี่ยร้องและสามารถที่จะกล่อมตัวเองให้หลับต่อได้ไหมถ้าสมมุติว่าน้องร้องเบาๆนะคะคลางเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วเขาก็สามารถที่จะนอนหลับต่อไปได้อันนี้ก็ไม่ต้องไปกวนยืนมองอย่างห่างๆอืมโอเคไหมก่อนยืนมองอย่างห่างๆไม่ต้องมืออย่าเพิ่งไปเพราะไม่เช่นนั้นนะคะคือตอนแรกลูกก็แบบคิดแหละว่าจะตื่นหรือจะนอนจะตื่นหรือจะนอนมือเข้าไปอุ้มลุกตื่นเลยในทันทีนึกออกไหมยกเว้นถ้าสมมติว่าแม่ห้านาทีแล้วคือร้องหนักมากแม่คืออะไรยังไงก่อนอ่าโอเคถ้าสมมติว่าร้องหนักมากก็อ่ะโอเคอุ้มขึ้นมาดูนิดนึงเวลาที่อุ้มขึ้นมานะคะก็ต้องมาดูว่าสาเหตุที่ร้องเนี่ยเกิดจากอะไรกันเล่าอ่านะคะแล้วก็เวลาที่เราค่ะอุ้มลูกขึ้นมาอันนี้คือตอนกลางคืนคำว่าตอนกลางคืนคือเราจะต้องคงไว้ซึ่งในความเงียบและมืด คือเราอย่าไปบ้าจี้ตามลูกเขาว่าเราจะต้องเปิดไฟทั้งบ้านคุณแม่บางคนไม่รู้พอลูกร้องก็เปิดไฟทั้งบ้านเลยนะคะตอนแรกลูกก็แบบสลึมสลือแหละมันดูมืดๆเคลิ้มๆพอเปิดไฟทั้งบ้านตาโตตื้นเลยนะคะเพราะลูกคิดว่าอ๋อคงต้องเล่นแล้วแหละเออเพราะว่าแบบว่าสว่างจ้าทั่วฟ้านาแดนดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะทำภารกิจอะไรในตอนกลางคืนให้คงไว้ซึ่งความมืดความไฟสลัวความเงียบความเบาความสงบอ่านะคะเนาะเพื่อที่แล้วก็บอกกระซิบข้างหูนะคะว่าแบบอ่าดึกแล้วนะคะคนดีนอนเนาะแบบนี้เป็นต้นแล้วก็อดทนนะคะเนาะผ่านพ้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ลูกก็จะสามารถที่จะตัวได้แล้วก็สามารถที่จะนอนต่อได้นั่นเองค่ะคุณแม่ค่ะข้อที่สองนะคะฟันลูกกำลังขึ้นเวลาที่ฟันลูกค่ะกำลังจะขึ้นใครที่กำลังประสบพบเจออยู่ฉันจะบอกเธอเลยว่าโอ้โหหัวจะปวดมากโดยเฉพาะช่วงที่ฟันกำลังจะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมากินเวลาไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือว่าบางคนก็คือประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์แล้วแต่เนาะฟันที่กำลังจะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมาจะทำให้ลูกค่ะมีความที่แบบปวดครางอ่อยๆคันเหงือกอ่านะคะเนาะแล้วก็จะทำให้ลูกค่ะนอนหลับไม่สนิทเพราะมันปวดมากเลยแล้วก็จะเจอว่าลูกนอนๆอยู่แล้วก็ร้องจ้าขึ้นมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินนมก็จะเจอว่ากินลดน้อยลงอ่านะคะหรือถ้าสมมติเป็นวัยที่เริ่มกินข้าวข้าวก็ไม่ยอมกินไม่ค่อยแบบอยากจะเคี้ยวเพราะมันเจ็บมากเลยแล้วก็น้ำลายก็จะไหลอาบเยิ้มย้อยเต็มไปหมดเลยนะน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยน้ำลายไปไหนผื่นก็จะตามมาด้วยนั่นเองนะคะถ้าลูกฟันขึ้นโดยทั่วไปแล้วฟันเด็กค่ะเริ่มขึ้นที่อายุหกเดือนแต่ในชีวิตจริงก็ไม่เสมอไปที่เราเคยเจอนะคะเร็วสุดคือที่อายุประมาณสักสามเดือนสี่เดือนฟันลูกก็จะเริ่มขึ้นทั่วไปแล้วในตำราจะบอกว่าฟันเด็กจะขึ้นที่ฟันหน้าด้านล่างก่อนแต่ก็ไม่เสมอไปอีกนะคะบางคนขึ้นที่บนเราก็มาสลับล่างอันนี้ก็คือสามารถเจอได้ดังนั้นฟันน้องหาเริ่มขึ้นได้ตั้งแต่ลูกอายุประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเป็นต้นไปนะคะเนาะแล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาเรื่อยๆสลับกันไปเรื่อยๆนะคะเนาะแล้วก็ฟันเด็กหาขึ้นช้าสุดนะคะที่อายุปีครึ่งถ้าสมมุติว่าประมาณปีหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณแม่ค่ะยังไม่เห็นฟันลุกขึ้นสักซี่เลยแล้วแม่ดูกังวลใจมากอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่อาจจะต้องแบบพาน้องไปตรวจกับคุณหมอทันตกรรมเด็กเพื่อให้เขาประเมินดูว่าเอ๊ะฟันลุกขึ้นช้าแบบนี้ค่ะมีอะไรที่น่ากังวลใจหรือไม่เพราะฉะนั้นคือการที่น้องค่ะฟันกำลังขึ้นเจ็บเหงือกมากร้องไห้งอแงนะคะนอนหลับไม่สนิทตื่นบ่อยตอนกลางคืนนะคะติดแม่มากขอดูดตลอดนะคะเนาะน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะพอน้ำลายน้องไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะสิ่งที่จะตามมาคืออะไรคุณแม่น้ำลายมีเอนไซม์ไปกัดเซาะผิวหนังลูกของเราพอไปกัดเซาะผิวหนังลูกของเราและแช่อยู่ที่ผิวหนังลูกของเราเป็นระยะเวลาที่นานจะตามมาด้วยผื่นแดงและตามมาด้วยนะคะเนาะผื่นน้ำลายเต็มไปหมดเลยน้ำลายไปไหนสวัสดีค่ะผื่นมาหมดไม่ว่าจะเป็นตรงคอหรือว่าตกมาตรงอกนะน้ำลายตกมาตรงไหนจุ่มตรงไหนนะคะผื่นก็จะขึ้นตรงนั้นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกของเรานะคะเนาะฟันขึ้นน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะคุณแม่ก็จะต้องดูแลนะคะโดยการที่ใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ TinyNose นะคะเนื่องจากว่าเป็นสูตรน้ำเกลือเนาะสมดุลกับน้ำหล่อเลี้ยงในเซลล์ของเรานะคะและที่สำคัญก็คือว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีนะคะเนาะไม่แสบผิวไม่ระคายเคืองผิวนะคะสามารถที่จะใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะของ TinyNose จะมีสองสูตรนะแม่อันนี้คือสีขาวจะเป็นสูตรที่ไม่มีกลิ่นนะคะสามารถใช้ได้กับลูกน้อยตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิดส่วนถ้าสมมติว่าลูกของเรานะคะอายุสามเดือนไปแล้วนะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นองุ่นหอมสดชื่นมากเลยอันนี้สามารถใช้ได้กับลูกที่อายุสามเดือนขึ้นไปน้ำลายลูกไหลอาบเยิ้มย้อยปุ๊บนะคะใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับอย่างเบามือจากที่ซับเสร็จปุ๊บนะคะพยายามเอาโลชั่นนะคะที่มีส่วนประกอบนะคะลดการอักเสบผิวเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวนะคะทาเคลือบไว้เออนะคะเนาะหรือถ้าสมมติว่าปัญหาผื่นมันเกิดขึ้นมาแล้วอาจจะต้องใช้ครีมที่มีส่วนช่วยลดการเกิดผื่นนะคะทาเพื่อป้องกันไม่ให้ผื่นนะคะมันเป็นเยอะมากขึ้นอ่าโอเคไหมเพราะนั้นคือฟันลุกขึ้นน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยป้องกันไม่ให้ลูกเกิดผื่นน้ำลายนะคะผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือ TinyNose ซับนะคะแล้วก็ตามด้วยครีมทาเพื่อลดการเกิดผื่นนะที่ลูกของเรานะคะเนาะร้องไห้ตื่นบ่อยในตอนกลางคืนนะคะคุณแม่ขาอย่างที่บอกก็คือว่าเจ็บเหงือกเจ็บฟันนอนต่อไม่ได้จะดูแลลูกอย่างไรถ้าสมมติว่าลูกร้องจ้าขึ้นมาเลยนะให้คุณแม่ดูแลลูกดังนี้ค่ะเขาจะเอาผ้าสะอาดหรือว่าผ้าก๊อซเนี่ยค่ะชุบนะคะกับน้ำเย็นๆนิดนึงพันนิ้วแล้วก็นวดเหงือกให้ลูกลักษณะแบบนี้นะคะปรากฏว่าลูกนอนหลับต่อได้อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งคุณแม่สามารถเอาไว้ปรับใช้ดูแลลูกได้นะหรือถ้าสมมุติว่าเราค่ะมีเจลทาเหงือกที่ช่วยลดนะคะหรือว่าบรรเทาอาการเจ็บปวดเจ็บเหงือกของน้องในช่วงที่ฟันจะขึ้นก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันหรือถ้าสมมุติว่าน้องค่ะมีไข้ควรที่จะมีประหลอดวัดไข้ติดบ้านไว้วัดไข้ปุ๊บมีไข้อย่างเงี้ยค่ะเนาะหรือว่าน้องร้องไห้ดูปวดมากเลยก็นะคะดูแลนะคะป้อนยาพาราให้น้องได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องนะคะเนาะฟันขึ้นแล้วตำแหน่งที่แบบเปิดปากน้องดูแล้วเหงือกบวมแดงชึ่งเลยแล้วไข้สามสิบแปดองศาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะเกิดสภาวะคือเอ่อเหงือกอักเสบอย่างหลังนะคะอาจจะต้องแนะนำคุณแม่นะคะพาน้องไปตรวจกับคุณหมอทันตกรรมเด็กนะโอเคมีก็เหตุข้อที่สามเกิดจากการที่น้องกลัวการพรากจากเวลาที่เด็กนอนเขาจะต้องหลับตามองไม่เห็นอะไรเลยแล้วเขาก็กลัวแม่ค่ะจะหายจากเขาไปเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยตื่นขึ้นมาเช็คนะคะว่าแม่ยังอยู่กับฉันหรือเปล่าฉะนั้นถ้าสมมติว่าลูกของเรานะ หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนนะคะตื่นบ่อยในตอนกลางคืนตื่นขึ้นมาปุ๊บนะคะไม่มีอะไรหรอกแต่พอแม่ค่ะเดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วก็แบบโอ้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 แม่อยู่นี่ลูกก็แบบเงียบแล้วก็นอนนอนหลับต่อได้ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ค่ะก็คือน้องร้องไห้ตื่นบ่อยในตอนกลางคืนเพราะกลัวการพรากจากนั่นเองค่ะเราค่ะจะดูแลลูกอย่างไรถ้าสมมติว่าก่อนที่จะนอนก็กอดปลอบนะคะน้องแม่อยู่นี่แม่ไม่หนีหายไปไหนนะถ้าสมมตินอนเตียงเดียวกันก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรแต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะนอนแยกเตียงนอนแยกห้องเนาะหรือว่าคุณแม่ค่ะจะลุกไปเข้าห้องน้ำแบบนี้ค่ะถ้าลูกของคุณแม่อายุหกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งปีครึ่งสองปีไปแล้วและตื่นนะคะเพราะว่ากลัวการพรากจากนี้วิธีการปรับแก้นั่นก็คือให้คุณแม่ค่ะเอาพี่ตุ๊กตาอ่านะคะน้องมาสักตัวหนึ่งแล้วใส่เสื้อผ้าของคุณแม่นะคะไว้ที่ตัวพี่ตุ๊กตานั้นเพราะว่าเสื้อผ้าของคุณแม่เองค่ะจะมีกลิ่นเฉพาะที่เป็นกลิ่นตัวของคุณแม่แล้วก็เอาวางไว้ใกล้ๆน้องหรือว่าให้น้องค่ะนอนกอดแบบนี้เป็นต้นนะคะจะทำให้เขาค่ะมีความรู้สึกว่าแม่ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะคือสร้างสิ่งของแทนตัวของคุณแม่ขึ้นมาก็จะทำให้เขารู้สึกว่าอ่าโอเคแม่ไม่ได้หนีหายไปไหนตื่นขึ้นมาเวลาใดแม่ก็จะอยู่กับฉันอ่าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้คุณแม่คือจะต้องไปปรับแก้นะคะเนาะเพื่อให้น้องค่ะสามารถที่จะนอนหลับได้สาเหตุนี้สามารถเจอได้ตั้งแต่หกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งปีขึ้นไปจนถึงสองปีนะคะโอเคสาเหตุข้อที่สี่พาลูกเข้านอนดึกเกินไป คือโดยทั่วไปแล้วถ้าใครติดตามเพจแม่โบแม่โบก็จะบอกว่าก่อนที่ลูกค่ะจะนอนหลับได้มันจะต้องใช้เวลาบิวนะคะอย่างน้อยก็คือครึ่งชั่วโมงไปแล้วดังนั้นเราก็เลยจะบอกคุณแม่ว่าหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ยให้พาลูกเข้านอนเลยกว่าเขาจะหลับจริงๆก็ปาเข้าไปสามทุ่มแต่อย่าให้ดึกเกินกว่าสามทุ่มขึ้นไปถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เรายิ่งพาเขาค่ะเข้านอนดึกเนาะเขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบมันเหนื่อยมากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะพอแบบอาพาเข้าไปนอนจริงๆนอนหลับได้ไม่ดีนอนหลับได้ไม่สนิทนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าอาจจะต้องปรับรูปแบบการนอนให้นอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มไม่เกินสามทุ่มหรือถ้าสมมุติว่าคุณแม่คนไหนนะคะที่แบบเลิกงานมาดึกเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแบบหลีกเลี่ยงการแบบมากวนหรือว่ามาเล่นกับเขาตอนดึกๆแบบนี้เพราะมันจะทำให้เขาค่ะไม่ยอมนอนได้แล้วก็จะตื่นบ่อยในตอนกลางคืนเพราะว่านอนดึกมากจนเกินไปโอเคไหมก่อนนะสาเหตุข้อที่ห้าพาลูกเล่นโลดโผนนะคะก่อนนอนจนทำให้ฮอร์โมนของการตื่นสู้ลุกสู้ฮอร์โมนสู้ชีวิตนะคะหรือฮอร์โมนอะดรีนาลีนหลั่งคือเวลาที่เราอะค่ะมีการเล่นกับลูกโดยทั่วไปแล้วก็จะบอกว่าภารกิจนะคะกิจวัตรตอนก่อนนอนเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ soft ๆเบาๆอย่างเช่นแบบอ่านหนังสือนิทานหนังสือนิทานก็ไม่ใช่ว่ากาลครั้งหนึ่งมีแม่มดใจร้ายกำลังจะไปฆ่าอ่านที่แบบว่ามัน soft ๆเบาๆได้แง่คิดแง่ใจอะไรประมาณนี้นะคะหลีกเลี่ยงการที่แบบว่าโลดโผนระทึกตื่นเต้นเรื่องผีหรือว่าเฮ้ยต่อสู้แปลงร่างชุงชุงชุงนะคะเนาะหรือว่าเอาอุ้มลูกขึ้นจ้า ลูก <laughs> ยกตัวลูกขึ้นสูงนะคะฮอร์โมนอะดรีนาลีนลูกหลั่งลูกแบบต้องตื่นสู้และคืนนี้ต้องสู้ชีวิตแล้วแหละนะคะเนาะเนื่องจากว่าถ้าภารกิจหรือว่ากิจวัตรตอนก่อนนอนนะคะมันเป็นอะไรที่โลดโผนมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนของการตื่นสู้สู้นะคะมันหลั่งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะทำให้ลูกของเราค่ะนอนหลับไม่สนิทฝันร้ายหรือตื่นบ่อยในตอนกลางคืนได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพาลูกเข้านอนภารกิจกิจวัตรประจำวันจะต้องเป็นอะไรที่ ราบเรียบไม่ต้องแบบว่าเอิร์กอาร์กมากไม่ต้องโลดโผนมากนิทานก็เป็นนิทานแบบ soft ๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่านั่นแหละนะคะภารกิจนะคะหรือว่ากิจวัตรตอนก่อนนอนจะต้องแบบนิ่งเงียบ smooth นะคะเนาะโอเคไหมเออนะคะกับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า เด็กบางคนโดยเฉพาะปีหนึ่งปีครึ่งสองปีค่ะบางทีเขาจะม่วนจอยนะคะแล้วก็สนุกกับการเล่นของเล่นของเขาทีนี้ถ้าสมมุติว่าเด็กในวัยนี้ค่ะแล้วเราเจอว่าแบบเฮ้ยไม่รู้ลูกเป็นอะไรอ่ะแต่คือแบบจะตื่นขึ้นมาร้องไห้ในตอนกลางคืนตลอดเราก็แบบไม่ได้พาเล่นอะไรโลดโผนในตอนกลางคืนนะแต่ว่าเด็กในวัยนี้ค่ะเขาจะมีการที่ ยังไม่ได้บอกลาคนที่เขาเล่นด้วยยังไม่ได้บอกลาของเล่นของเขาในวันนั้นหรือในตอนก่อนที่เขาจะพาเข้านอนถ้าสมมติว่าเราเจอว่าลูกค่ะตื่นบ่อยในตอนกลางคืนนะคะแล้วเป็นแบบปีหนึ่งปีครึ่งสองปีเงี้ยค่ะอาจจะต้องนะคะเนาะพาทัวร์ bye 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 พี่ตุ๊กตา bye bye นะคะทุกคนนะคะเนาะหนูจะเข้านอนแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้แบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันเกิดจากอะไรการที่อันนี้เคยบอกคุณแม่ท่านหนึ่งไปนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าแบบเออลูกเขาตื่นบ่อยตอนกลางคืนมากเลยแล้วเราก็ปรับกันทั้งหมดเลยนะก็เลยบอกว่าแม่แล้วเวลาที่แบบพาน้องเข้านอนเนี่ยน้องเขาแบบเป็นคนที่แบบห่วงเล่นของเล่นใดๆของเขาไหมแม่ก็บอกอ๋อใช่เขาจะห่วงเล่นนะคะพี่ตุ๊กตาพี่สเต็ตนะคะชีอะไรของเขานะคะเราก็บอกเอางี้แม่แม่งั้นเราพาน้อง bye bye นะคะเนาะเราไปนอนกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยตื่นขึ้นมาเจอกันใหม่เงี้ยค่ะน้องก็จะมีความรู้สึกว่าได้ลากันเรียบร้อยแล้วนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นกันใหม่เออปรากฏว่าเออนอนหลับน้องนอนหลับได้แม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจจะเอาไปแบบปรับนะคะในการดูแลลูกนะคะทำให้ลูกนอนหลับได้ดีขึ้นอีกหนึ่งทริคนะคะคุณแม่คะสาเหตุข้อที่หกหิวบ่อยเพราะว่าตอนกลางวันนะคะห่วงเล่นมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ยอมกินนมเคยเจอไหมที่อายุ สามสี่ เดือนคุณคุณไหมแม่ลูกกินนมน้อยจังเลยลูกห่วงเล่นมากเอากินนมก็ไม่ยอมที่จะกินเห็นไหมคะสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนด้วยวัยเนี้ยของเขาอะค่ะจะเป็นวัยที่สำรวจโลกนะคะแล้วก็อยากที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นมากไม่ค่อยสนใจการกินเอานอนก็ไม่ค่อยสนใจนะคะทีนี้พอเอานอนตอนกลางคืนในตอนกลางวันก็ไม่ค่อยกินเพราะตอนกลางคืนฉันก็เลยหิวนะคะฉันก็เลยตื่นบ่อยในตอนกลางคืนเพื่อที่จะมากินนมแบบนี้เป็นต้นถ้าสมมติว่าอ่ะโอเคนะคะเราเจอว่าน้องอะค่ะคือไม่ยอมกินนมในตอนกลางวันแล้วก็จะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเจอว่ากินนมน้อยอาศัยให้กินบ่อยๆพอช่วยยกตัวอย่างเช่นถ้าดูดเต้าถ้ามีเสียงกระตุ้นนิดหน่อยเนี่ยค่ะก็จะหันขวับแล้วอาจจะต้องมากินนมหามุมเงียบๆ สงบกันกินกันสองคนหรือว่าอาศัยให้กินบ่อยๆก็อาจจะพอช่วยแล้วก็ตอนก่อนนอนก็จะต้องแบบให้กินให้อิ่มหนำสำราญก่อนแล้วถึงค่อยพาลูกเข้านอนอันนี้ก็พอที่จะช่วยได้จะทำให้เขาหานอนหลับได้ดีขึ้นไม่ได้ตื่นขึ้นมากินนมบ่อยในตอนกลางคืนโอเคไหมคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นสาเหตุอันนี้จะเจอที่ลูกอายุแบบ สามสี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนที่ตอนกลางวันห่วงเล่นไม่ค่อยยอมกินนมพอตอนกลางคืนฉันก็อยากที่จะกินนมฉันก็เลยตื่นบ่อยนั่นเองค่ะคุณแม่คะโอเคไหมคะสาเหตุข้อที่เจ็ดนะคะลูกมีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปทุกๆการที่ลูกของเรานะคะมีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดคือตัวของคุณแม่เองค่ะอาจจะเห็นว่าการเติบโตของน้องค่ะค่อยเป็นค่อยไปแต่จริงๆจะต้องบอกเลยว่าสำหรับเด็กค่ะมันไม่ใช่อะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปนะเป็นการที่แบบเขาตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยอยู่ๆเขาชันคอได้อยู่ๆเขาดันอกพ้นพื้นได้อยู่ๆเขาพลิกคว่ำพลิกหงายได้อยู่ๆเขานั่งได้เหนียวตัวเกาะยืนเกาะเดินคลานได้คือมันเป็นการที่แบบเขาเองก็แบบตกใจกับพัฒนาการของเขาที่สามารถที่จะทำได้แล้วก็ในขณะเดียวกันการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดของน้องเองสมองเองอะค่ะก็จะต้องจดจำคลังข้อมูลที่เขาทำได้ค่ะไว้เยอะมากๆเลยเราก็เลยจะเจอว่าน้องในวัยนี้ค่ะการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดสามารถเจอได้หลายช่วงวัยมากๆเลยตั้งแต่อ่ะสี่เดือนพลิกคว่ำพลิกหงายเจอได้หกเดือนนะคะนั่งได้เจอได้แปดเดือนคลานได้เจอได้นะคะเนาะหนึ่งปีนะคะเกาะยืนได้เดินได้เจอได้หรือว่าปีครึ่งพูดได้ดีมากขึ้นเออนะคะเนาะหรือว่าบางคนวิ่งได้ก็จะสามารถที่จะเจอได้ว่าการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดนะคะเนาะก็เลยจะเจอว่าน้องค่ะคือนอนหลับไม่สนิทในตอนกลางคืนตื่นบ่อยนะคะกินนมบ่อยนะคะฉี่อึบ่อยนะคะตัวดูตันๆนะคะแต่ว่าความ น้ำหนักหรือว่าส่วนสูงก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือพัฒนาการทำได้ดีเพิ่มมากขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นคือถ้าลูกค่ะมีการที่การเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดนะคะเราก็เลยจะเจอว่าลูกของเรานะคะนอนหลับไม่สนิทตื่นบ่อยตอนกลางคืนถามว่าจะเป็นอยู่นานแค่ไหนแม่จะต้องบอกเลยว่าก็จะเป็นอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันหรือบางคนอาจจะนานกว่านั้นเมื่อเขาปรับตัวกับพัฒนาการใหม่ๆที่เขาทำได้แล้วนะคะเขาก็จะกลับมานอนได้ smooth นะคะเนาะได้เหมือนเดิมนั้นอดทนแล้วก็ปรับกิจวัตรนะคะในแต่ละวันนะคะให้มันเหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติว่าลูกเราค่ะมีการเจริญเติบโตนะคะแบบพุ่งพรวดหรือพัฒนาการสามารถทำอะไรอื่นๆได้เพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นหกเดือนอ่ะลูกนั่งได้อ่ะนะคะเริ่มคว้าหยิบจับของเข้าปากหรือว่าประมาณแปดเดือนลูกคลานได้หรือหนึ่งปีนะคะหรือเก้าเดือนถึงหนึ่งปีลูกเหนียวตัวเกาะยืนเกาะเดินแล้วก็เดินได้จะต้องบอกเลยว่าพัฒนาการในแต่ละสิ่งอย่างที่ลูกทำได้ลูกมักจะใช้มือของเขานะคะในการสัมผัสสำรวจโลกและมือของลูกเองนะคะที่ไว้จับสัมผัสสำรวจโลกต่างๆนะคะอาจจะไปสัมผัสกับเชื้อโรคต่างๆแล้วบางทีค่ะเด็กนะคะก็ชอบเอามือเข้าปากทีเนี้ยเชื้อโรคนะคะที่อยู่ที่มือของน้องค่ะก็อาจจะเข้าสู่ร่างกายของลูกนะคะก็จะส่งผลให้ลูกค่ะเกิดสภาวะของการเจ็บป่วยหรือคุณแม่บางคนก็จะเจอว่าการขับถ่ายลูกเปลี่ยนแปลงไป ลูกถ่ายเหลวถ่ายท้องเสียนะคะเป็นสิ่งที่สามารถเจอได้ ดังนั้นนะคะเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ลูกของเรานะคะเนาะป่วยบ่อยติดเชื้อท้องเสียท้องร่วงนะคะจะต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดนะคะของมือแล้วก็ร่างกายของลูกไว้ ดังนั้นผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือไทนี่โนตมีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอน เวลาที่เรานะคะพาลูกไปด้านนอก หรือว่าเวลาที่เราฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูก คือบางทีอะค่ะเราก็ไม่สะดวกในการที่จะต้องอุ้มลูกนะคะไปล้างมือในห้องน้ำนะคะฟอกสบู่ในทุกๆ ครั้งไปแต่ถ้าสมมติว่าเราอะค่ะมีผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือไทนี่โนตนะคะติดบ้านติดมือไว้นะคะลูกหยิบจับสิ่งของเมื่อไหร่นะคะหรือว่าลูกจะไปคว้าเอาของเล่นนะคะเข้าปากหรือจะเอามือเข้าปากอุต้าอย่าพึ่งนะลูกนะอ้าวนะคะหยิบผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือไทนี่โนตขึ้นมานะโหแผ่นใหญ่นะคะมีความชุ่มชื่นนะคะเช็ดสะใจมากแม่อ่อนโยนนะคะผ่านการทดสอบนะคะว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะต่อผิวหนังลูกนะคะสีขาวใช้ได้กับทารกแรกเกิดสีม่วงสามารถใช้ได้กับลูกที่อายุสามเดือนขึ้นไปนะคะก็เช็ดนะคะที่มือของลูกนะคะเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกนำเชื้อโรคเหล่านี้เข้าปากมีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนถ้าเป็นเรื่องผ้าเปียกนะคะต้องไว้ใจไทนี่โนตเท่านั้นเลยค่ะสาเหตุข้อที่แปดต้องดูก่อนว่าที่ลูกอะค่ะตื่นบ่อยในตอนกลางคืนเกิดจากความไม่สุขสบายกายไม่สุขสบายตัวของลูกหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นอะเสื้อผ้าที่ใส่อาจจะรัดแน่นมากคุณแม่บางคนไปเอฟชุดมาคนมิ้งคนนั่นคนนู่นคนนี้น่ารักน่ารักในความเป็นของแม่เนาะแต่ลูกใส่แล้วคืออึดอัดไม่ไหวคันไม่ไหวคือยังไงก่อนอยากจะร้องขอหนูก็อยากจะบอกแม่นะคะว่าหนูคันมากจะยังไงก่อนหนูก็พูดไม่ได้เออแต่หนูก็เห็นว่าแม่มีความสุขแหละหนูก็ทนใส่ไปแล้วกันแต่หนูไม่ไหวแล้วแม่อะไรเงี้ยเธอเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเออนะคะดูก่อนในสิ่งที่เราเอฟมานั้นนะคะเนาะมันเป็นมิตรกับลูกหรือเปล่าเออนะคะเนาะถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นมิตรก็อาจจะต้องใส่ที่มันเป็นมิตรกับตัวลูกเราอ่านะคะแล้วก็สวมใส่ให้มันโปร่งเบาสบายอย่าอึดอัดรัดแน่นอะไรมากมายนะคะแล้วก็ในในเรื่องของบรรยากาศต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแสงแสงที่จ้ามากก็จะทำให้รบกวนการนอนเหลือเกินก็อาจจะต้องแบบปิดไฟนะคะให้มันมืดสลัวหรือเปิดไฟแสงสีส้มนะคะแล้วก็ทำบรรยากาศบางคนอาจจะชอบฟังเสียงเบาๆคลอๆบางคนอาจจะต้องชอบความเงียบแบบนี้เป็นต้นหรือว่าบรรยากาศในห้องก็ส่งเสริมในเรื่องของการนอนทั่วไปแล้วเราก็จะแนะนำว่าก็เปิดแอร์ได้แต่ต้องเปิดอยู่ที่มากกว่ายี่สิบห้าองศาขึ้นไปอาจจะเปิดสักยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรพวกนี้ได้ถ้าร้อนมากจนเกินไปนะคะก็จะทำให้โอ้โหไม่สุขสบายมากเลยเพราะร้อนเหงื่อออกนะคะจะนอนยังไงก่อนอันดับแรกคือเช็ดเหงื่อก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือหนาวสะบั้นเลยขนลุกลุกไปหมดเลยคือแบบอะไรก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคือบรรยากาศนะคะต่อการนอนค่ะค่อนข้างเอื้อนะคะทำให้ลูกค่ะสามารถที่จะนอนหลับต่อไปได้ทีเนี้ยในบางคนนะคะคุณแม่หลายๆคนนะคะจะเจอว่าเวลาที่แบบอากาศร้อนโดยเฉพาะแบบเมืองไทยบ้านเราเนาะเออนะคะเนาะเทพสามฤดูร้อนมากร้อนปานกลางร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะเนาะเออมันก็เลยแบบจะทำให้แบบน้องอะค่ะมีความที่แบบ เหงื่อออกเป็นผดนะคะเนาะตามมาดังนั้นนะคะเวลาที่ลูกของเรานะคะเนาะเหงื่อออกนะคะเวลาที่เหงื่อค่ะไหลไปตรงไหนนะคะเนาะจะทำให้ส่วนของตรงนั้นนะคะอาบไปด้วยเหงื่อและจะทำให้มีร้องค่ะมีผดมีผื่นเกิดขึ้นอ่ะดังนั้นนะคะสิ่งที่เราอาจจะต้องดูแลอีกอันนึงก็คือว่าเวลาที่ลูกค่ะเหงื่อออกนะคะเหงื่อไหลเมื่อไหร่นะคะใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือไทนี่โนตนะคะเนาะซับนะคะเหงื่อออกอย่างเบามือนะคะถ้าสมมติว่าเป็นผดร้อนจะต้องบอกเลยว่าสิ่งสำคัญคือผดร้อนเมื่อไหร่ที่อากาศร้อนเหงื่อมาปุ๊บเสื้อผ้าอึดอัดแน่นห้องร้อนปั๊บนะคะเนาะผดร้อนจะขึ้นแต่พอเรานะคะเอาผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือไทนี่โนตซับปั๊บนะคะเนาะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าผืนใหม่ให้มันโปร่งเบาสบายแล้วก็พาลูกนะคะมาอยู่สถานที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกโล่งอ้าวนะคะสองสามวันนะคะผดก็จะหายไปนะคะเพราะฉะนั้นคือเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเกิดผดร้อนก็คือดูแลลูกแบบนี้เหงื่อมาปุ๊บใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือเช็ดปั๊บนะคะสวมใส่เสื้อผ้าโปร่งเบาสบายแล้วก็อยู่ในสถานที่อากาศที่ถ่ายเทสะดวกนะคะเนาะแค่นี้ผดก็หายไปแล้วผดร้อนก็หายไปแล้วไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นถามว่ายาต้องทาไหมถ้าสมมติว่าผิวค่อนข้างแห้งอ่าสามารถทาเป็นแบบครีมที่เนื้อนะคะไม่ได้ข้นมากแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อลดการเกิดผดเกิดผื่นแบบนี้นะคะทั่วไปแล้วถ้าผดร้อนก็จะเป็นอยู่ประมาณ สองสาม วันก็จะดีขึ้นแล้วก็หายไปนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือดูในเรื่องของความไม่สุขสบายด้านอื่นๆของลูกด้วยถ้าสมมติว่าเราปรับแก้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วหรือว่าแบบอุ๊ยผ้าอ้อมเต็มหรือเปล่าเพื่อเต็มไหมก็อาจจะต้องดูแลนะคะเปลี่ยนผ้าอ้อมผืนใหม่เช็ดก้นให้น้องนะคะน้องก็จะนอนหลับต่อได้นั่นเองค่ะโอเคไหมคะเหตุข้อที่เก้าป่วย ป่วยในที่นี้หมายถึงว่าเด็กบางคนนะคะเป็นน้ำมูกอ่าน้ำมูกนะคะที่ไหลตกลงคอก็จะทำให้ลูกหายใจคลืดคลาดหายใจเสียงดังอ่านอนหลับไม่สนิทนะคะต้องพยายามแบบพลิกตัวหาท่าทางที่ทำให้เขารู้สึกว่าหายใจได้โล่งมากที่สุดก็เลยทำให้เขาอะค่ะพลอยนอนหลับไม่สนิทก็เลยตื่นขึ้นมาร้องไห้งอแงตื่นบ่อยในตอนกลางคืนหรือบางคนไอบางคนไอแล้วคือแบบพอน้ำมูกค่ะมันตกลงคออย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะกระตุ้นให้ลูกไอลูกก็จะตื่นขึ้นมาไอแบบนี้เป็นต้นหรือลูกบางคนไข้เป็นไข้มันจะไม่สุขสบายตัวค่ะคุณแม่ค่ะจะแบบคลางอ่อยๆนะคะแล้วก็จะแบบคือเป็นไข้เนาะนอนไม่ได้เลยนะคะก็ตื่นกันทั้งบ้านเลยแบบนี้เป็นต้นหรือท้องเสียอาเจียนแบบนี้ค่ะคือถ้าสมมุติว่าเรานะคะเจอว่าลูกมีอาการเจ็บป่วยอะไรใดๆก็ตามแต่หากเราดูแลในเบื้องต้นแล้วไม่ดีขึ้นนะคะไม่ควรนิ่งนอนใจจะต้องบอกเลยว่าควรพาลูกไปตรวจเนาะอย่างน้อยๆจะได้รู้ว่าสาเหตุค่ะเกิดจากอะไรจะได้ให้การดูแลแล้วก็รักษาลูกได้อย่างทันท่วงทีนะคะโอเคไหมคะ